สวัสดีครับทุกคนครับผมวันนี้ เราก็ จะพาทุกคนนะมาไหว้คำชะโนดนะครับทุกคนนะ เรามาดูบรรยากาศคำชะโนดนะครับในเดือนพฤศจิกาวันที่31นะวันนี้ได้มีโอกาสมาไหว้ คำชะโนดไปดูบรรยากาศคำชะโนดว่าจะเปลี่ยนไปแค่ไหนนะครับทุกคนนะถ้าเรามานะทุกคนเราต้องมารับบัตรคิวก่อนนะครับทุกคนบัตรคิวก็จะอยู่ตรงด้านหน้าเลยเนาะแล้วก็จะเข้าไป จุดคัดกรอง เรามารับ บัตรคิวกันก่อนนะครับทุกคนเราก็จะได้บัตรมา2ใบเลยนะเพราะว่าเรามากัน2คนเนาะแล้วก็จะเดินตามทางก็จะมีทางให้เข้าไปเลยนะทุกคนนะ นี่คือบรรยากาศของคำชะโนดนะทุกคน ช่วงนี้ก็ มันเริ่มซาไม่ค่อยจะบูมแล้วเนาะมันก็จะแบบ เงียบๆวันนี้เป็นวันตั้งมาจะเป็นวันอาทิตย์ทุกคนก็จะมีผู้คนหลั่งไหลวันนี้พาเจ้าตัวเล็กนี่ <laughs> อาจารย์เล็กคุณแม่ <laughs> เหมือนหัวใจคนยิ้มพร้อมเนี่ย
ยิ้มนะ
อาจารย์เล็กคุณแม่มาไหว้คำชะโนดนะเพราะว่าพ่อรู้สึกว่าพ่ออยากมาคำชะโนดอ่ะเหมือนมีอะไรดลจิตดลใจอยากมา เจอฟีดก็เจอแบบคำชะโนดอยากมาอยากมาอยากมาคำชะโนดวันนี้ก็ได้ว่างก็ได้มาคำชะโนดกันเองนะครับทุกคนตรงนี้ก็จะมีจุดที่ให้ถอดรองเท้านะจะมีล็อกเกอร์ให้เก็บรองเท้าด้วยเผื่อใครต้องการแบบกลัวรองเท้าหายเนี่ย เราก็ต้องมาจอดรองเท้ากันก่อนนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะทุกคนครับก่อนเข้าไปเนาะก็จะมีจุดขายเครื่องสักการะเนาะก็จะเป็นพานพญานาคนี้แต่ราคา50 บาท99 บาทเป็นพวงมาลัยก็มีเนาะพวงมาลัย20 บาทแต่ต้องเลือกที่จะซื้อเป็น พานนี้นะอันนี้100 บาทนะทุกคนแล้วเราก็จะ เดินเข้าไปด้านในนั่นเองนะครับไปเราเข้าไปไงกันดีกว่าครับ นี่ครับ ทางนี้เรากำลังเดินเข้าไปทุกคนจะบอกว่า เย็นมาก พื้นเย็นมากเนาะ ข้างนอกจากอากาศร้อนแต่ข้างในคำชะโนดก็เย็นมากนี่ทุกคนมีความเชื่อนะว่าถ้าเราเอาเงินนะรูปพญานาคจะเรียกเงินเรียกทองเข้ามานั่นเองครับทุกคน พื้นที่เย็นต้นไม้ ทุกคนเข้ามานะทุกคนจะเห็นว่าข้างในคนเยอะยืนเงียบสงบอยู่ในความสงบนะทุกคนนะ ก็จะมี มัคคทายกนะครับผมที่คอยพาสวดทำพิธีด้วยนะไหว้พระขอพรนะทุกคนนะ นี่ทุกคนก็จะเรียกที่รอ จะมีรูปตัวทุกรอบเลยทุกคนเราก็ รอต่อไปนะครับผมให้ชุดนี้ทำเสร็จเราก็จะทำ ที่ไหว้สักการะขอพรเองนะครับ
ท่านใดที่ไม่โอกาสถวายให้พ่อปู่แม่ย่าแล้ว
จากเรานะครับผมทำพิธีถวายกล่าวคำบูชาเสร็จแล้วเนาะ
ในจุดที่สองต่อไปให้ได้เลยนะครับขึ้นมาเลยตรง
แล้วก็สามารถนำ พาย
ของงานจุดที่สอง
บายสีนะไปวางที่จุดวางด้านหน้าได้เลยนะทุกคนส่วนท่านไหนจะอยากได้
คุณแม่ได้เตรียมความสะอาดต่อไปนะครับให้ถวายของแม่เลยนะครับจะเป็นรูปองค์
พานบายสีก็บอกเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับเขาก็จะลา
นะครับจุดที่สองและที่สามต่อไปนะครับ
เครื่องพานบายสีกลับไปให้บูชาได้นะครับ หลังจากที่เราสักการะ พ่อปู่แม่ย่าเสร็จแล้วทุกคนเนาะมันก็จะมีทางเดินให้ไปเดินให้ชมนะคนก็จะมีต้นบริเวณต้นโพเนาะที่มันล้มไปต้นมะเดื่อ แล้วก็วนไปก็จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ทุกคนสามารถเดินมันจะเป็นทางวันเวทุกคนสามารถเดินรอบ ได้ตรงรอบได้ตรงองค์ปู่เลยนะทุกคนนะจะเป็นแผ่นไม้เป็นทางเดินเลยทุกคน เดินไปที่ต้นมะเดื่อนะแล้วก็จะเป็นทางอ้อมไปนะทุกคนนะ นี่จะเป็นบริเวณต้นมะเดื่อนะทุกคนนะ สามารถขอพรขอสิ่งที่ได้นะทุกคนนะ ใครจะเดินมาขอพรก่อนก็ได้นะครับ มาเดินอ้อมได้นะทุกคนนะ ด้านในบริเวณของเกาะคำชะโนดทุกคนนะจะบอกว่าเย็นมาก เย็นแบบไม่ร้อนเลยถึงข้างนอกแบบจะอากาศร้อนแค่ไหนเย็นก็เย็นมากคนมันก็จะเป็นแบบ ทางเดินอ้อมบริเวณเกาะคำชะโนดนะแล้วเราก็จะไปออก จุดเดิมนะคนออกไปสระว่ายออกไปอะไรนะ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนนะ จะอ้อมไปจุดไหว้ปู่ด้านหน้านะทุกคนนะนี่ชมบรรยากาศ คนนะ พอเราเดินมาสุดทางแล้วทุกคนมันก็จะวนเป็น ทางออกก็จะมาที่จุดเดิม ที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนนะ นี่ด้านหน้าก็จะเป็น บ่อที่ศาลาของพระพร ปุญญานะนี่ เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะทุกคนนะ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ไหว้ทำบุญขอพรกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเราต่อไปเราก็จะไปเดินหาของกิน ลองท้องเสี่ยงทายลอตเตอรี่แล้วก็จะเดินทางกลับทันทีทุกคนวันนี้ตั้มก็เอาบรรยากาศของคำชะโนดของเดือนพฤศจิกายนนะคนปี2568ให้ดูเนาะว่าตอนนี้มันบรรยากาศมันเป็นมากคนยังแบบมาเที่ยวมาชมกันเยอะไหมนะทุกคนนะถ้าใครมีโอกาสก็มากันได้ที่อุดรธานีนะครับอำเภอบ้านดุงนะครับวังนาคีวัด ที่คำชะโนดนั่นเองนะครับมาไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ แม่ย่าศรีปทุมมานั่นเองนะครับ